โอ้โห นี่ผมพี่สัมภาษณ์งานด้วยเนี่ย
ต้องขอโทษด้วยนะครับลูกค้า เร็วสุดได้พรุ่งนี้ครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องเรียกแท็กซี่เลยละครับ
เดี๋ยวผมฝากรถไปสองสามวันแล้วกันเดี๋ยวผมมาเอา นี่ผมต้องรีบเรียกแท็กซี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน
เอ้า เอ้าคุณนี่เองที่ไปยื่นใบสมัคร <laughs> แหมบังเอิญจังเลยนะครับ
คุณมาได้จังหวะพอดีเลยนี่คุณกำลังจะไปสัมภาษณ์งานใช่ไหมครับ ผมติดรถไปด้วยได้ไหมครับพอดีเนี่ยรถผมเสีย
อ๋อเออโทษทีนะครับคือผมไม่ได้เอารถมา
เอ้าแล้วคุณไปไงครับนี่ผมกำลังจะเดินไปเรียกแท็กซี่พอดีเลยไปด้วยกันไหมครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับคุณไปก่อนเลยคือผมมีธุระต้องไปทำครับ
อุ้ยแต่อีกยี่สิบนาทีนี่ก็เวลาสัมภาษณ์แล้วนะครับคุณจะไปทันเหรอ
ผมสบายๆครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ต้องรีบไปแล้ว
เออคุณ เออ ดูเสื้อคุณสิ
เฮ้ย มาไงวะเนี่ย
โอ้เสื้อเปื้อนแบบนี้ผมว่าไปสัมภาษณ์งานมันจะดูไม่ดีเอานะครับผมว่าคุณไปหาเสื้อเปลี่ยนดีกว่า
เหลือเวลายี่สิบนาทีไปทันไหมวะเนี่ย
เอองั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยน้องน้อง นี่แถวนี้มีร้านขายเสื้อเชิ้ตป่ะ
ข้างๆหมู่บ้านเรามีอยู่ร้านหนึ่งครับพี่
ทางนี้เหรอ
ครับผม
ขอบใจมากเว้ย
ครับ
น้องมีเสื้อเชิ้ตผู้ชายป่ะ
อ๋อมีครับทางด้านนู้นนะครับ
เฮ้ย ไหนไม่บอกไม่ได้เอารถไปด้วยไง แม่งแบบนี้มันกันซีกันนี่หว่า น้อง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 
จ๋าพี่
เดี๋ยวช่วยไปล้างรถคันนั้นให้พี่หน่อยได้ไหม ถ้าไม่สะอาดเนี่ยไม่ต้องหยุดล้างนะ
ห้าร้อยเลยเหรอพี่ จัดไปพี่
ถ้าฉันไปสายเนี่ยแกก็ต้องไปสายเหมือนกันเว้ย น้องเพียวตัวเนี้ยห้องเปลี่ยนชุดอยู่ไหน
ข้างหลังเลยครับพี่
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยน้องอะไรของน้องวะเนี่ยเฮ้ยไม่ไม่ล้าง ไม่ล้าง นี่น้องหยุดทำบ้าอะไรเนี่ย
เอ้า ก็ล้างรถไงพี่
ล้างเพื่อพี่ไม่ได้บอกให้ล้างโอ้ยคนยิ่งรีบๆอยู่
เอ้า แต่ก็พี่คนนั้นนะเขาบอกว่าให้มาล้างรถให้พี่ เขาจ่ายตังค์ให้หนู แล้วก็บอกอีกด้วยนะว่า ถ้าล้างไม่สะอาดอ่ะ ไม่ต้องหยุด
อืม อืมอืม ไอ้ ไอ้ คอยดูนะฉันจะไปก่อนไงให้ได้เลยลบไปไปเลยลบ หยุดหยุดนะเว้ยหยุดไอ้หยุดไอ้ หยุดนะเว้ย
อะไรของแกวะ
นี่เป็นแกงใช่ไหมที่จ้างเด็กไปล้างรถฉันอะทำให้ฉันเนี่ยมาสัมภาษณ์งานสายอะ
พูดอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
แกคงโกรธที่ฉันเอาสีไปป้ายเสื้อแกไง
นี่แกเป็นคนทำเหรอ
เอ้ยไม่ใช่เว้ยฉันไม่ได้ทำไม่รู้เรื่อง
ที่แท้ฝีมือแกนี่เอง แกเป็นคนเอาสีมาทาเสื้อฉันเพื่อฉันมาสัมภาษณ์งานสายใช่ไหม ทีแรกนะฉันก็คิดว่าแกให้กันซีนบอกฉันว่าไม่ได้เอารถมาฉันก็เลยจ้างเด็กไปล้างรถแกเพื่อเอาคืนแต่ที่ไหนได้นี่แกทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
แน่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 แกยอมรับแล้วใช่ไหมว่าแกเป็นคนจ้างเด็กอะมาถ่วงเวลาให้ฉันมาสัมภาษณ์สายอะ
แล้วใครใช้แกเริ่มก่อนอะ
โถ่เว้ยฉันไม่รู้แหละฉันต้องไปสัมภาษณ์ให้ทันฉันไม่มีเวลามายืนเถียงกับแกทั้งวันหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยเย็น
ถือว่าหายกัน
ฉันไม่ยอมเว้ยมานี่
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่
เฮ้ยเฮ้ย
ว้ายพวกคุณ
เฮ้ยทำอะไรของแกวะเนี่ย
โอ้ยหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ยไป
นี่ ถ้าฉันเลอะเนี่ยแกก็ต้องเลอะด้วย
เอ่อพวกคุณใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่ใช่เรื่องของเธอ
เอ่อ
ไม่ต้องมายุ่ง
คอยดูนะ คนที่จะผ่านสัมภาษณ์งานวันนี้ต้องเป็นฉันคนเดียว
ฝันไปเถอะฉันต่างหากที่ได้เป็นผู้ถูกเลือกทำงานที่นี่
เฮ้ย อะไรของแกวะเนี่ย
แกแหละ
คอยดูนะ ฉันจะฟ้องท่านประธานว่าแกเนี่ยใช้วิธีสกปรกสกัดคู่แข่ง
แกก็ลองดิฉันเนี่ยก็จะฟ้องเหมือนกันว่าแกนั่นแหละที่ใช้วิธีสกปรกเหมือนกัน
ก็แกเริ่มก่อนนี่หว่า
เนี่ยจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังอะมันก็วิธีสกปรกเหมือนกันนั่นแหละถูก
ฉันคือประธานบริษัทค่ะไม่ใช่
สวยแล้วกู
พวกคุณสองคนเนี่ยคือคนที่จะมาสัมภาษณ์งานวันนี้สินะคะ แต่ดูจากพฤติกรรมของพวกคุณสองคนเมื่อกี้นี้แล้วเห็นทีว่าเราคงไม่ต้องมีการสัมภาษณ์งานกันแล้วล่ะค่ะเพราะฉันเนี่ยคงไม่รับพนักงานที่สร้างความวุ่นวายในบริษัทตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานเข้ามาทำงานหรอกนะคะ
ท่านประธานครับเดี๋ยวฟังผมก่อนนะครับไอ้หมอเนี่ยครับมันแกล้งผมครับมันตั้งใจทำให้ผมมาสัมภาษณ์งานไม่ทันครับท่านประธาน
อ่ะไม่จริงนะครับคือไอ้หมอเนี่ยมันขัดขวางการสัมภาษณ์ของผมอะท่านประธานก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอครับมันมันเอากาแฟสาดใส่หลังผมเนี่ย
ไม่จริงนะครับมันมันมันแกล้งผมตั้งแต่ยังไม่ถึงที่นี่เลยครับ
อ่ะไม่จริงครับผม
พอกันทั้งคู่แหละค่ะที่ฉันเรียกพวกคุณมาสัมภาษณ์พร้อมกันเพื่อจะให้พวกคุณเนี่ยใช้ความสามารถแข่งขันกันไม่ใช่วิธีสกปรกแบบนี้ ฉันยอมรับนะคะว่าผลงานและโปรไฟล์ของคุณเนี่ยสูสีกันจนฉันเลือกไม่ถูกแต่สิ่งที่ฉันเห็นเมื่อกี้นี้ทำให้ฉันเนี่ยตัดสินใจได้แล้วว่าฉันคงไม่รับพวกคุณเข้ามาทำงานหรอกค่ะ
ท่านประธาน ฉันละอดได้งานเลยพวกแกนั่นแหละ
ผมแกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
โหแกนั่นแหละ
หยุดโทษกันไปโทษกันมาได้แล้วค่ะเชิญพวกคุณออกไปหรือจะให้ฉันเรียกรปภ เชิญค่ะ
แต่แต่แต่มันแกล้งผมก่อนนะครับ
เชิญค่ะ